สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาคุณพ่อคุณแม่มาแกะกล่องรถเข็นนำเข้าจากประเทศอังกฤษแบรนด์ Apramo รุ่น modul mini ค่ะเราจะพาคุณพ่อคุณแม่มาชมนะคะว่าภายในกล่องจะได้อะไรมาบ้างและการประกอบจะยากไหมไปชมกันเลยค่ะ ที่ได้พาภายในกล่องนะคะก็จะมีที่กันฝนค่ะ และก็มุ้งกันยุงนะคะสำหรับกันยุงกันแมลงค่ะในส่วนของรถเข็นนะคะจะมาพร้อมถุงที่ใช้สำหรับในการเดินทางหรือว่าท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆค่ะ ค่ะเราจะมาแนะนำการประกอบรถเข็นนะคะโดยส่วนแรกเราจะเริ่มกางตัวรถเข็นออกก่อนนะคะ แล้วต่อด้วยการใส่ล้อหน้าค่ะในส่วนของล้อหน้านะคะจะสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ ค่ะแล้วต่อไปนะคะเราจะไปประกอบในส่วนของล้อหลังค่ะการประกอบล้อหลังนะคะเพียงแค่ดันให้เข้าล็อกเลยค่ะทำแบบเดียวกันทั้งสองข้างเลยนะคะต่อไปก็จะเป็นการประกอบในส่วนของราวจับสำหรับน้องนะคะ ตัวราวจับจะเป็นรูปทรงยูบาร์ค่ะประกอบใส่ทั้งสองข้างนะคะเพียงแค่กดลงให้เข้าล็อกแบบนี้ค่ะเพียงเท่านี้คุณแม่ก็จะได้รถเข็น Apramo รุ่น modul mini ไปใช้งานได้แล้วค่ะ รถเข็นเด็กพับเก็บอัตโนมัติรุ่น modul mini สามารถพับเก็บได้ด้วยมือเดียวภายในหนึ่งวินาที รถเข็นรุ่นนี้สามารถใช้งานได้ตั้งแต่น้องแรกเกิดจนถึงสี่ขวบค่ะช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายน้ำหนักเบาเพียง เจ็ดจุดเจ็ด กิโลกรัมค่ะ พับแล้วจะมีขนาดที่เล็กและสามารถนำขึ้นเครื่องได้ค่ะ ฟังก์ชันแรกนะคะที่เพิ่มความสะดวกสบายกับคุณพ่อคุณแม่นะคะก็คือการพับเก็บง่ายด้วยมือเดียวค่ะโดยการกดปุ่ม unlock ตรงนี้นะคะ แล้วพับลงแบบนี้ได้เลยค่ะเวลากางนะคะก็สามารถยกขึ้นมาในลักษณะนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้จะช่วยให้ความสะดวกสบายนะคะเวลาที่คุณพ่อคุณแม่เดินทางไปในสถานที่ต่างๆนะคะอย่างเช่นการเดินทางไปท่องเที่ยวเราต้องเดินขึ้นบันไดค่ะก็สามารถพับเก็บและสามารถยกขึ้นบันไดได้แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของความปลอดภัยนะคะรถเข็นรุ่น modul mini นะคะมาพร้อมเข็มขัดนิรภัยห้าจุดค่ะตัวนี้จะเป็นระบบล็อกอัตโนมัติด้วยระบบ magnet นะคะติดตั้งง่ายสามารถใช้งานได้ภายในสามวินาทีค่ะ และยังมีระบบกันน้องปลดล็อกเข็มขัดเองด้วยค่ะ ตัวยูบาหุ้มด้วยหนัง พี ยู ค่ะให้การสัมผัสที่นุ่มมือและก็สามารถถอดออกได้ค่ะจะถอดออกข้างเดียวหรือว่าถอดออกสองข้างก็ได้ค่ะ แท่นพักเท้าสามารถปรับระดับได้ สอง ระดับ เพียงแค่ดึงตัวล็อกที่อยู่ด้านล่างก็สามารถปรับลงแบบนี้ได้เลยค่ะ รถเข็นรุ่นนี้มีหลังคาที่กว้าง ป้องกัน ยู พี เอฟ ห้าสิบ และมีช่องให้เปิดมองน้อง ตัวหลังคาสามารถขยายให้กว้างมากขึ้นได้ค่ะ มีช่องระบายอากาศช่วยให้น้องไม่ร้อน นั่งได้สบายมากยิ่งขึ้นค่ะ พนักพิงสามารถปรับระดับได้ สาม ระดับ โดยจะมีปุ่มปรับระดับที่อยู่ด้านหลังพนักพิงค่ะ สามารถปรับระดับได้สูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา ซึ่งเป็นองศาที่เหมาะกับสรีระการนอนของลูกน้อยค่ะ และได้พัฒนาการที่ถูกต้องค่ะ ที่เก็บสัมภาระด้านล่างมีขนาดที่ใหญ่ สามารถบรรจุสิ่งของได้มากถึง ห้า กิโลกรัมเลยค่ะ ล้อเป็นล้อ พี ยู ค่ะ มีระบบกันสั่นสะเทือนทั้ง สี่ ล้อ สามารถเข็นได้ทั้งทางขรุขระพื้นหินดินทราย และเข็นลื่นในทุกพื้นผิวค่ะ และมีระบบล็อกล้อหลังคู่ด้วยการเหยียบเบรกเพียงข้างเดียวได้เลยค่ะ ล้อหน้าสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา และสามารถปรับล็อกทิศทางได้ค่ะ ในตัวคอนเซปต์ของ Apramo เราตั้งใจจะผลิตสินค้าที่ช่วยลดทรัพยากรสิ่งแวดล้อม โดยตัวผ้าจะเป็นผ้า เอสคาเฟ่ เอสคาเฟ่ เนื้อผ้านุ่มและผ่านมาตรฐานรองรับระดับสากล ปลอดภัยและอ่อนโยนต่อผิวของลูกน้อย โดยใช้นวัตกรรมผลิตเส้นใยจากกากกาแฟ ซึ่งจะช่วยลดการใช้พลาสติกในการผลิตเส้นใยผ้าได้ด้วย ช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย โดยผ้ามีคุณสมบัติของเส้นใยกากกาแฟ จะช่วยดูดซับกลิ่นอับได้ดี แห้งไวขึ้น และมีความนุ่มเย็นสบายค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะมาสาธิตวิธีการพับเก็บรถเข็นใส่กระเป๋านะคะสำหรับการขึ้นเครื่องหรือว่าการเดินทางค่ะ ก็จบกันลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Unbox รถเข็นพับเก็บอัตโนมัติ Apramo รุ่น modul mini คุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการรถเข็นน้ำหนักเบาขึ้นเครื่องได้ และเป็นตัวช่วยในการเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง ใช้งานได้ยาวตั้งแต่แรกเกิดจนถึง สี่ ขวบ หากคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจสามารถสอบถามหรือสั่งซื้อกับแอดมินได้ที่ Rockingkids Thailand ทุกช่องทางเลยค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจชมสินค้าจริง สามารถเข้าไปชมได้ที่หน้าร้าน Rocking Kids Store ที่เมกะบางนาชั้น สอง ได้เลยนะคะ ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่รับชมในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ